อาจารย์ลักษณ์ฟันธงดวงหนิงปณิตาหลังหย่าสามี ฟันธงดวงหลังหย่า จากการที่ทราบกันดีว่าหนิงปณิตาโสดแล้วและหย่ากับอดีตสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดเธอได้ฝากคำถามไปถึงอาจารย์ลักษณ์ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ โดยสาวหนิงได้ฝากคำถามถึงอาจารย์ลักษณ์บอกว่า มีคำถามอยากจะฝากอาจารย์ลักษณ์ด้วย หนิงไม่รู้ว่าอาจารย์ลักษณ์จำได้ไหม อาจารย์ลักษณ์เป็นหมอดูคนแรกที่ได้ดูดวงของหนิง วันนั้นเสร็จงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าว อาจารย์เดินลงมาตบไหล่หนิงด้านหลังบอกว่า คนนี้เดี๋ยวก็เลิกไม่ใช่หรอก ในขณะที่วันนั้นเนี่ยความรักของหนิงกำลังสุขหอมหวาน ไม่น่าเชื่อเลย แต่ก็เกิดขึ้นจริงๆ ตามอาจารย์บอกเป๊ะๆ มีอันหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าหนิงมีดวงที่จะหย่ากันนะคะ ก็อยากจะถามอาจารย์ลักษณ์ว่าปัญหาเรื้อรังทั้งหมดเนี่ยมันจะจบลงได้ยังไง อาจารย์มีเคล็ดลับอะไรดีๆ ให้กับหนิงไหมคะ และหนิงจะทำบางสิ่งบางอย่างที่หนิงเคยมีความฝันไว้ ว่าอยากจะทำหนิงเชื่อว่าอาจารย์ลักษณ์จำได้ และจะสำเร็จไหม โดยอาจารย์ลักษณ์บอกว่าข้อแรกที่เขาถาม เคยบอกหนิงไปแล้วว่าดวงหนิงต้องแต่งกับงานที่เขามีปัญหาในขณะนี้ ปัญหาจะรุนแรงขึ้นในช่วง 30 มีนาปี 2565 จนถึง 17 ตุลาปี 2566 วันราหูย้ายหลัง 17 ตุลาดวงคุณหนิงจะปลอดโปร่งโล่งใจ ทุกอย่างจะคลี่คลายจากร้ายกลายเป็นดีฟันธง สำหรับข้อที่ 2 ดวงความฝันที่อยากจะทำคือกว่าจะเจองานนี้ใช่ มันร่อนเร่ ลองผิดลองถูกเวลานี้หลังจาก 17 ตุลาราหูย้ายเรื่องคู่คลี่คลายเรื่องการงานสิ่งที่คิดอยากจะทำจะสำเร็จสำหรับคุณหนิงและสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลฟันธง